เรามาคุยกับพระจันทร์ฉายกันหน่อยครับ สวัสดีครับน้องครับ เป็นไงบ้างจะต่อยมวยสากลในวันเสาร์นี้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมตอนนี้พูดถึงเรื่องน้ำหนักนิดนึงเหลือประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ2 โลกว่าๆครับ
2 โล
2 โลกว่าๆครับ
นะครับต่อย118ใช่ไหมครับ โอ้โห มวยไทยเนี่ยเราต่อยน้ำหนักประมาณสัก124 23 24พอมาต่อยสากล118คุมมาเยอะไหมเนี่ย
ก็คุมมา10 วันแล้ว11 วันได้ครับ
ก็คุมมาประมาณสัก11 วัน
เรื่อยๆครับเพราะว่าซ้อมหนักจนมันใส่ชุดซ้อม
ใส่ชุดลดน้ำหนักซ้อมเลย
มันเป็นชุดตอนนั้นใส่ชุดวอร์มมันเป็นชุดพวกแจ็คเก็ต
อ๋อพวกแจ็คเก็ตซ้อมน้ำหนักมันก็ลง
ค่อยๆลงไปเรื่อย
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับตอนเนี้ยเรทเปิดขึ้นมาเราเป็นต่อถึง 10-1 เลย นนท์ เป็นยังไงครับคือหลายคนเนี่ยทุกสำนักก็มองว่าเราแบกยากไหมต่อยกับม้าศึกใช่ไหม
เราก็ยังไม่รู้เรายังไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเขาต่อยด้วยครับ
อืม
ไม่เคยครับพี่
อืม
มาศึกต่อผมมา
ม้าศึก ไม่เคยเห็นต่อยด้วย
ใช่ครับไม่เคยครับ
นะครับแต่ว่าแฮนดี้แคปเนี่ยให้เรามาได้เปรียบกดดันไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่ครับเพราะว่า ถ้าเรากดดันมันก็ยิ่งทำให้ตัวเราแบบเก่งไปเรื่อยต่อยธรรมชาติเลยครับ
ก็คือเกมของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ผลงานการมาชกสากลต่อยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับ
ต่อยมา2 ไฟต์ครับ
2 ไฟต์เป็นไงบ้างน้องบอกหน่อย
ชนะคะแนนทั้ง2 ไฟต์ครับ
ชนะคะแนนทั้ง2ไฟต์แล้วก็เป็นแชมป์126ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมของสถาบันไหน
ไฟต์แรก WBA เอเชียไฟต์ครับ
แล้วก็
118
26สละแล้ว
ใช่
ตอนนี้เป็น118นะครับรอบนี้ป้องไหม
ป้องกันแชมป์ครับ
ป้องกันแชมป์ด้วยนะครับถ้าเกิดผ่านไฟต์นี้ได้แล้วเป้าหมายต่อไปอะนนท์
ถ้ามันเห็น ที่ดูแล้วก็น่าจะเข้าไปติดอันดับแชมป์โลก ก็จะพยายามพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปเรื่อยให้ได้ ถ้ามีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกก็ ต้องลุยครับ
ก็คือเราพุ่งเป้านะครับติดอันดับโลกก่อนตอนนี้
ใช่
นะครับพอติดอันดับโลกปุ๊บเนี่ยก็คือตั้งเป้าชิงแชมป์โลกเลยนะครับก็คือ118นี่แหละเวทนี้ นะครับผมก็ให้กำลังใจนนท์กันแล้วกันอยากจะบอกอะไรแฟนๆมั่งน้องวันเสาร์นี้
ก็ วันที่24นี้ครับวันเสาร์นี้ครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับก็เต็มที่แน่นอนครับจะพัฒนาฝีมือตัวเองไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือสากลเราก็จะพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
ฝากติดตามพระจันทร์ฉายด้วยนะครับเพื่อนๆครับอนาคตนี่ไม่แน่อาจจะเป็นแชมป์โลกครับ118 ปอนด์ก็ได้นะครับเด็กคนนี้มีอนาคตจริงๆครับฝากติดตามด้วยครับ